ญาติและชาวบ้านกองขากหลวงตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ ช่วยกันนำร่างของนายมานิตสวรรณสุผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครดับไฟป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เสียชีวิตจากอุบัติเหตุขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านของผู้เสียชีวิต เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกนะครับว่าช่วงสายของวานนี้เกิดเหตุไฟป่าลุกลามบนเขาท้ายหมู่บ้าน ทางผู้นำหมู่บ้านรวมทั้งอาสาสมัครดับไฟป่าและเจ้าหน้าที่ทีมควบคุมไฟป่าสะเมิงรวม ยี่สิบเก้า คน ใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เดินทางเข้าไปดับไฟในพื้นที่จนถึงช่วงค่ำจึงสามารถดับไฟสำเร็จนะครับและก็เดินทางกลับมา ระหว่างทางรถจักรยานยนต์ของนายมานิตได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทางจนทำให้เสียชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตได้ช่วยงานสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับนับเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของหมู่บ้านคนหนึ่งครับ
ปีนี้ไม่มีมีมีแค่เมื่อวานเนี่ย
อืม
สะเมิงนี่ กองขากหลวงนี่ ไม่มีจุดเลยอ่ะ
อืม
มีพระสอดขึ้นเลย
เพิ่งมาเมื่อวาน
อ่าเพิ่งเมื่อวานเนี้ย
อยากจะฝากอะไรถึงไอ้คนที่มันเผาบ้าง
อ๋อ ผมอยากจะฝากคนที่เผานะ ปลด สงสารอินโด
อืม
หนึ่ง หน่วยราชการเนาะ
อืม
สอง
คนดับ
อ่าคนดับไฟสามผู้สูงอายุหมู่บ้านกำลังคนเฒ่าคนแก่
อืม
อ่าที่มีความต้านทานในโรคภาวะ
อืม
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก ระบุนะครับว่าปีนี้แม้การเกิดไฟป่าหรือว่าจุดฮอตสปอตจะลดลงกว่าปีก่อนกว่าร้อยละห้าสิบนะครับแต่เจ้าหน้าที่ดับไฟก็ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งหากเกิดไฟป่าก็ต้องดับให้ได้อย่างรวดเร็วแต่ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนและพื้นที่เขาสูงชันทำให้ยากต่อการดับไฟและส่งผลต่อร่างกายเกิดความเหนื่อยล้าได้ง่ายและอาจเกิดการสูญเสียตามมาซึ่งหากไม่เกิดไฟป่าก็อาจจะไม่เกิดการสูญเสียแบบนี้ครับ
พื้นที่ภูมิประเทศของภาคเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน แล้วบางที่ก็มีความสูงชันนะครับ ประกอบกับห้วงหน้าแล้งที่เกิดไฟป่าเนี่ยก็มีอากาศสภาพอากาศที่ร้อนร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับถ้าบริเวณไหนเนี่ยยิ่งมีไฟป่าด้วยแล้วเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งความร้อน ทั้งความชันทั้งความเหนื่อยนะครับ ตรงนี้จะ ต้องต้องดูเรื่องของสภาพร่างกายของท่านให้ดีๆนะครับว่า ก็คงต้องต้องประเมินนะครับให้ให้อย่างละเอียดนะครับ
มีผลต่อสภาพ
สำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับได้มีการทำประกันอุบัติเหตุกับทางอุทยานไว้จึงได้รับเงิน หนึ่งแสน บาทรวมถึงค่าช่วยงานศพอีกจำนวนหนึ่งนอกจากนี้ฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยจะมีการช่วยเหลือตามระเบียบเนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สูญเสียบุคลากรจากการดับไฟป่าไปแล้ว ห้า คนนะครับในจำนวนนี้ สอง คนเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติและอีก สาม คนเป็นอาสาสมัครดับไฟป่าภาคประชาชนครับ